สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาดูข้าวโพด หลังจากที่วันที่ 12 มกรานะครับ ฝนตก แล้วก็มีน้ำขังอยู่ประมาณ 3 วันนะครับ แปลงนี้ น้ำเพิ่งแห้งนะครับ ก็มีที่เสียหายบ้างนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 ที่นะครับ ตรงที่เหลืองๆนะครับ แล้วก็ตรงโน้นอีกนะครับ 2 ที่ ตรงที่มันต่ำนะครับ น้ำมันขัง ระบายออกไม่หมด แต่ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ นี่เป็นข้าวโพดหลังนานะครับ 9979 เป็นพันธุ์ของดีครับ อันนี้ผมเพิ่งฉีดยาไปเป็นรอบที่2แล้วนะครับ ฉีดได้2วันแล้วก็เลยลงมาดูอีกรอบหนึ่ง หนอนลงเยอะมากนะครับ อันนี้ข้าวโพดอายุ31วันนะครับ แปลงนี้7ไร่ แล้วก็แปลงใหญ่นะครับฝั่งโน้น10ไร่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ